ต้องดูเรื่องของวิธีการ ลำดับนะครับความสำคัญสำหรับ Buriram อีสปอร์ตว่าจะเป็นยังไงครับ Valencia อยากเห็นกันว่าจะเลือกเล่น invade ด้วยไหมนะ เอาละครับเกมแรกครับ Buriram อีสปอร์ตและ Valencia เซฟอีสปอร์ตตรงนี้ครับกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ
เจ็บครับ
เปิดมาไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่ครับสำหรับทางฝั่ง Valencia ในการที่มองภาพตัวเองแทนที่น่าจะได้แต่ว่าไม่ได้แบบนี้ครับแล้วตัวพี่ยูเจ็บแต่ว่าเคเซก็เหมือนจะเข้ามาลึกเหมือนกันแต่หลังปิดมาแล้วตรงนี้โดนไปชุดใหญ่หายไปเลยครับจังหวะปิดล้อมของ
โอ้โห เดี๋ยวพลิกไปแล้วครับ นี่ครับได้ ยิงนอกระยะครับ
แล้วเจอเกสเซอร์ตรงนี้ลุมสกรรมยำเท้าแล้วระเบิดจังหวะสุดท้าย
พยายามแล้วครับเจอกันกลางทางครับ แต่บอลเมได้ครับ Valencia แล้วข้างบน
ไปปั๊มมาตรงนี้แล้วลุมสกรรมยำเท้ามาจากเอสวายแล้วก็พิชูครับยังดีก็มีแพ็กหลังป้อมให้เก็บอยู่แต่ว่าน้องแบงค์เดินตัดมาตรงนี้ดีบูมมารอรับอีกหนึ่งทีมีรถอยู่หนึ่งคันด้วยเอสวายแล้วปัดหนึ่งจังหวะแต่โดน
เฮ้ยแล้วมีตัวหลัง
damage มาพยายามจะเคลียร์ wave พร้อมกับเคลียร์คนโดนรวบมาตรงนี้มีกดแข็งก่อนแล้วพยายามจะยื้อไว้ได้ในที่สุดทางฝั่งลิตเติ้ลบอยแล้วยื้อได้เลยเพราะเคเซมาถึงแล้ว
โอ้มีแข็ง มีคนมาเซฟ โอ้โห โชเฟอร์ครับกด5ดาวเลยขับมาอย่างไกลมารับอย่างเร็ว
แล้วเดินมาพี่ชูถึงตัวด้วยตรงนี้แล้วโดดไปหาเคเซแต่พุ่งมาไม่ถึงฟิกเกอร์หนีมาก่อนทางฝั่งของเดอะเวิลด์แล้วจะยิงซอยสวนมาตรงนี้ตัวของเอสวายไม่มีตัวแข็งเลยครับแลกชีวิตเพื่อเอา
ข้างหลัง อ้าว
tower ไปก่อนครับแล้วพี่ชูโดนเปิดตาจากไอเฟมเบอร์
ก่อนนะครับ
เดินมาเราไม่น่าจะเห็นแล้วนะครับจังหวะที่ skill ไปตรงนั้น
แน่นๆเลย
บูบัฟเคเอเช็คหรือเปล่า
พันนิช
เดินมาพันนิดปุ๊บได้ด้วยครับน้องแบงค์แต่เดินไหลมาตรงนี้มีอินฟินิตด้านล่างครับซอย tower ฟรีตรงนี้เหมือนจะต้องยอมเสียไปเองครับแล้วเจอคิวแต่ skill ไม่โดนครับพี่ชู คิวเลือดหายไปครึ่งหลอดเลยครับแล้วดีบูม
โอ้ยโดนไล่ยิง และข้างหลัง
เลือดไม่พร้อมเลยครับตรงนี้ครับสำหรับทางฝั่งของ Valencia กี้เองยังมี skill อยู่ครบมือนะ แล้วโหเลือดอินฟินิตเยอะมากนะครับ
แล้วกิ้งหรือเปล่า
เลือดอินฟินิตเยอะมากนะครับแต่ว่าไม่มีตัวของคิดว่าหลังมารอจะอยู่น้องแบงค์เดี๋ยวเข้ามาร่วมตรงนี้แล้วเหมือนจะโดน damage ไปแต่ว่าเดี๋ยวยังไม่ตายเดินถอยไปน้องแบงค์ไปโดนเองกดแข็งมาตรงนี้ด้านหน้าไอเฟเบอร์ไปแล้วผลักจากกลับมาก่อนจากทางฝั่งของเอสวายดึงเอาไว้แต่เอ้ยทางฝั่งของเคเซเหมือนจะไปจับทางฝั่งของพี่จูยังจับไม่ได้แล้วเดินอ้อมไกลๆอ้อมไกลๆเดอะเวิลด์เดินอ้อมไกลๆมีเปิดตาหรือเปล่ามีเปิดตาแล้วแบบไม่สนแล้วตรงนี้เอาเกาะเพิ่มขึ้นมาแต่ว่าหุบได้ก่อนเดินถอยมาแต่ว่าเดอะเวิลด์เจ็บมากๆครับแต่
จะบังพี่ชู โอ้โหเดอะเวิลด์ติดแมป
tower ไปแล้วนะครับตัวของทาง Buriram อีสปอร์ตเดินไล่มามุดกำแพงตรงนี้ทามหาเดอะเวิลด์อยู่สำหรับ VCF
โอ้โหล้อมกันหมด
พยายามจะเดินบีบมาได้เคลียร์ตรงกลาง
บอดี้การ์ด
เดินไหลมาแล้วโอ้โหเดอะเวิลด์บอกว่าตีรถกลับบ้านอย่างรวดเร็วก่อนเลยลิตเติ้ลบอยรับตรงกลางเอาไว้แต่เสีย tower ตรงกลางแน่นอน
โอ้โห
แลกคืนมาได้ในจังหวะที่สวนจากหน้าบ้านตัวเองมาตรงนี้ครับ Valencia เซฟอีสปอร์ตแต่ว่าในภาพรวม Buriram ตรงนี้ปลดล็อกในส่วนของซิปได้แล้วนะครับ ชู ปิ๊บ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  เคลียร์ในระยะเรื่อยๆครับ น้องแบงค์จับคนชาร์จเห็นหน้าหนูตรงนี้แล้วไม่ได้ทันเพื่อนด้วยนะครับแล้วเสียแข็งไปแล้ว
เสียแข็งแต่
flicker เดี๋ยวไว้ก่อนโอ้ยแต่จ่ายทุกอย่างครับ
วิ่
flicker ตัวแข็ง แล้วล้างสวนครับตรงนี้แต่ว่าอมคีไปแล
เฮ้ย จีเนียส้
วอมคีไปแล
จี้เนียส
ว โอ้โหแต่ว่าคียังชนอยู่นะครับมีอีกรอบหนึ่งหรือเปล่าครับสำหรับฝั่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเข้าแถว
KSA ยืนเข้าแถวแนวยาวจะไล่ทางฝั่งน้องแบงค์แต่ว่าเคลียร์ได้สำเร็จนะครับ แล้วเดินไล่เลยนูนูมีครึ่งหลอดด้วยคิวคิวเดินมาเหมือนจะอยู่ในกลางวงล้อมฝั่งตรงข้ามหรือเปล่าเดินฉีกออกมาแล้วพิชูเข้าถึงตัวนูนู
โอ้ เอ้ยพี่ชู ไปแล้วจ้ะ
แล้วล้อมจับตรงนี้ด้านบนตัวของแวนการ์ดกำลังจะไปถึงครับอย่าให้กลับครับตรงนี้บอกเลยว่าอย่าให้กลับครับทางฝั่งของน้องแบงค์ต้องกิ้งออกแล้วครับต้องกิ้งออกแล้วครับเคสเอแล้วถึงบ้านหรือเปล่าแต่ว่าได้ทำว่าด้านบนแน่ๆครับตรงนี้กลับไปกันก่อน
น้องแบงค์ไปแล้วครับ กิ้งกลับ
flicker มาทุกอย่างจ่ายทุกอย่างที่ขวางหน้าครับ
แปะก่อน
โอ้แล้วตรงนี้เรียกว่าเล่นกันคนละฟากฝั่งครับกะว่าเรียกว่า
โอ้โห
play ที่กัน creep ไม่ให้โดน wave ล้างเนี่ย genius แล้วครับ ระดับ 200 IQ แต่เจอเรียกว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้าระดับ 300 IQ ฮะ
พี่จูครับไปไกลกว่านั้นครับโอ้โหถ้าจรวดโดนนี่ไม่แน่นะครับเมื่อกี้
แล้ว creep บนติดด้วยครับตรงนี้ลิตเติ้ลบอยไปซื้อก่อนทันหรือเปล่า ulti ตรงนี้แต่ว่าไม่มี flicker นะครับสุดท้ายแล้วได้เป็นก็อตเลเยอร์ไปลิตเติ้ลบอยเองต้อง save กลับมาก่อนแต่ด้านหลังเดอะเวิลด์โดนอยู่พิชูเข้าไปหมัดมวยตรงนี้โดดออกมาแล้ว
แล้วพี่ชู
flicker ขึ้นหน้ามาพยายามจะเล่นอยู่พิชูโดนป้องจากฝั่งเกสเซอร์มาตำแหน่งตรงนี้เหมือนจะดีกว่าสำหรับทางฝั่งของ Buriram อีสปอร์ตเลือกปล่อยตรงกลางอย่างรวดเร็วสำหรับ Valencia แล้วเสียตัวพิชูไปแล้วนะครับ เคสเอนี่คือเอาชัวร์มากนะไม่มีแบบกลิ้งเซอร์ไพรส์อะไรไม่เอาเลยนะ
เก็บไว้ safe ครับ ชูกลับมาใหม่
แล้วน้องแบงค์ เดินมุดอีกแล้วครับตรงกลาง creep wave เต็มๆเอซาวาย รอจะเล่นอยู่ครับแล้วผลักมาออกตรงนี้ไปไม่ให้โดนโอมครับโอ้โหไม่ต้องเอาเรียกว่ากำแพงแล้วดูอยู่ตรงกลางแบบนี้เรียบร้อยเลยครับ
โอ้โห แล้วอ้อมหลังมา
โอ้ SRY ครับไม่ต้องผลักให้โดนกำแพงเพื่อ stun แต่ผลักเพื่อส่งไปหา damage แล้วไม่ดีซิปอมฮะ
โอ้ไม่ได้ครับวูบเดียวหายแล้วอ้อมมาสวยด้วยสำหรับน้องแบงค์ในทางที่ออกมาของนูนูครับอ้อมไกลมากตั้งแต่ฝั่งของ blue buff ของ Buriram เลยครับอ้อมมายันฝั่ง red เลยครับ ด้วยความเป็นคีล่าครับเฟรดิกแฟนทอมมันทะลุกำแพงได้ครับ
โอ้มีแวนการ์ดอยู่ตัวนึงครับแล้วต้องยอมปล่อยครับแต่แบบนี้แวนการ์ดอีกตัวนึงอยู่ข้างไกลนะครับรอจะเล่นอยู่เอา3ทางเลยหรือเปล่าครับสำหรับ Valencia เซฟสปอร์ตเดินเข้ามาผลักออกไปครับ damage ใส่ตรงนี้แล้วมีล็อกเชียร์มาอยู่เปิดมา ulti มาเกสเซอร์แต่เขามีกดแข็งมาคิวยังไม่เข้า tower แต่ว่าคิวคิวโดนซีซีอย่างต่อเนื่องหายไปก่อนครับแล้วปองมาด้านหน้าโดดโมงไปตรงนี้ใส่ทางฝั่งของดีบูมเกสเซอร์เองพยายามจะเลี้ยงได้อยู่เดินถอยมาตรงนี้แล้วได้3ทางไปก่อนครับสำหรับทางฝั่งของ Valencia เซฟสปอร์ต
ได้3ทางแต่ต้องถอยครับยังกันได้สวยครับพลังหยานซิปนะครับ
ตัวมี flicker ด้วยครับน้องแบงค์เดินมุดมาโดน damage ฟรีมาเยอะมากแต่ได้ผลักมาเพื่อเคลียร์
โอ้น้องแบงค์โยนหนักครับ
creep ครับแล้วเดินถอยไปแล้วพุ่งไปหาดีบูมยังมี
เอ้ยกิ้งใส่
creep อยู่ในตัวดีบูมตรงนี้โฟกัสมาแล้วตัวเองตายไปแล้วตายอย่างเรียกว่าไม่มีก่อเกิดด้วย แล้ว play ต่อไปตรงนี้ creep wave เต็มๆครับ SY ผลักไปแล้วด้วย
แต่ว่าจะเคลียร์ยังไง ตรงกลางนูๆเขากันอยู่แต่เขาจะเอาอีกครับ
มาอีก play หนึ่งมาอีกรอบหนึ่งรอบนี้แล้วรอเล่นผลักอีกหนึ่งทีพยายามจะเคลียร์ wave อยู่น้องแบงค์เดินเข้ามาแต่ยังเคลียร์ wave ไม่สำเร็จแล้วต้องเดินถอยไปก่อนเดินจะเล่นอยู่ทางฝั่งของ SY ไม่มี flicker ด้วยรอจังหวะจะกิ้งอ้าวกิ้งติดกิ้งชนต่อเอ๊ะตัวของ
พยายามจะเคลียร์ให้หมดแล้วกิ้งแล้วอ้าวติดต่อมาโท ติดต่อหมอครับผม
เคเดแล้วทางฝั่งเดอะเวิลด์โดนอยู่ตรงนี้เรียบร้อยเลยครับ
โอ้ยติดต่อหมอตรงหน้าครับเรียกเข้าห้องเย็นมาให้ไปครับแล้วดูคลิปที่บ้านดูกันอยู่
โอ้โห โหต่อยรัวๆต่อยรัวๆเขามาแล้ว wave ใหม่กำลังมาแล้วกลับบ้านไปกันก่อนแล้ว อย่าลืมว่าคีล่าลูดป้อมได้แล้วดีบูมจะเกิดมาตัวของเดอะเวิลด์ไม่มีเรียกว่าชีวิตในอีก35วินาทีตรงนี้นะครับนับถอยหลังอีกทางฝั่งของ2วินาทีตัวของกอสเลเยอร์ VCF ตัดสินใจอย่างไรดี
โอ้โหบีบหัวใจแฟนๆทั้งสองทีมสุดๆในเกมแรก20 นาทีไปแล้วครับเอาผลักทิ้งไปแล้ว SY
มาอีกแล้ว
เอาเปิดเลยครับ เปิดเร็วเปิดไว
ไม่รู้ว่าเห็นตัวของน้องแบงค์อยู่ไกลด้วยหรือเปล่าครับแบบเดินเข้ามาลิเตอร์บอยเปิดมุมกว้างๆเปิดมุมกว้างๆตรงนี้เหลืออีก 20,000 แต่น้องแบงค์
เขาไปให้กลับ
กำลังจะไปแต่ว่าตอนนี้ได้ตัวของกอสเลเยอร์ไปก่อนแล้วนะครับปล่อยก๊อตมาตรงกลางเพื่อกัน wave เอาไว้ก่อนแล้วก็มีคนร่วมไปก่อนในชีวิตแรกนะครับยังกันก๊อตยังมีเรียกว่าก๊อตเอาไว้ได้แล้วเกสเซิร์ตไหลมาแต่ว่าโดน damage มาตรงนี้แล้วเรียบร้อยเกสเซิร์ตไม่มีเกาะเกิดครับ
ล้มไปก่อนครับแม่เมื่อกี้พยายามจะเล่นแบบไม่ให้กลับแต่พอ Buriram ได้ก๊อตมันก็กันได้ครับ
เคลียร์มาแล้ว skill ไปโดน flicker ยิงใส่คิวคิวเล่นกับคิวคิวแล้วได้คิวคิวจริงๆด้วยครับ
เฮ้ยเรา flicker ใส่ เอาละครับได้บุกครับ แล้วมีแวนการ์ดมาครับกล้าที่จะ flicker ใส่เลยครับนุนุ
จำนวนคนเยอะกว่านะครับ รอบนี้เรารอถึง tier ที่2ครับจะมีหมุนหรือเปล่า
เฮ้ย
บิชูเข้าไปเหมือนจะสละชีวิตเองหรือเปล่าครับแบบนี้เลือกที่จะอมตัวของทางเดอะเวิลด์ก่อนครับพยายามจะเคลียร์ออกไปแต่ว่าพลังแห่งแวนการ์ดครับอย่าลืมว่าไม่ต้องสน tower tier ด้านในแล้วนะครับสำหรับ KSA
ดีบูม
ตรงนี้เหมือนจะเอาชัวร์หรือเปล่าแล้วดีบูมโดนระเบิดมาหนูเดินขึ้นหน้าตรงนี้จะปิดสกอร์ทางฝั่งดีบูมไม่ได้ครับ เดินขึ้นหน้ามาตรงนี้เอา tower ตรงกลางก่อนแล้วผลักมาแต่ว่ารวบอมได้อยู่แล้วทำไมสวายอยู่ติดอยู่ตรงกลางเดินไหลเข้ามากลิ้งใส่แบบนี้ทางฝั่งของน้องแบงค์พยายามจะเอาตัวรอดออกมาให้ได้สุดท้ายน้องแบงค์ไม่รอด
ยังเคลียร์ไม่หมดหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวแบงค์การ์ดอยู่นะครับ เหลือแบงค์การ์ดอยู่นะครับ KSA จำนวนคนเยอะกว่านะครับ
โอ้ โห เคลียร์ยังไงดี
จำนวนคนเยอะกว่านะครับแต่เหมือนว่าเอาชัวร์ครับแล้วแวนการ์ดกำลังมาแล้วด้วยครับ
ยังมีอีกตัวหนึ่งครับ
SRY ตรงนี้รอจะเล่นไหมพี่ชูปิ๊บปิ๊บอยู่ทางด้านหลังแล้วได้ก่อเกิดดีบูมารอจะเล่นอยู่ปัดออกไป SRY โดนเข้าไปแล้วติดเคลียร์ตรงนี้ไม่รอดเหมือนกันเกิดขึ้นมาใหม่ทางฝั่งของนูนูแล้วยังจะอมคิดแต่โดนผลักออกมาแต่ SRY ก็ไม่รอดเหมือนกันเหลือแค่2คนเหลือแค่คนเดียวเท่านั้นฝั่งของคิวคิวบิชูเกิดขึ้นมาใหม่แต่ดูแล้วไม่น่าจะกันไหวครับเพราะว่าตรงนี้ทางฝั่งของ Buriram ยูไนเต็ดอีสปอร์ตเดินมาเพื่อจบเกมใน 23 นาทีขึ้นนำไปก่อน 1-0 ครับ